วันนี้เราก็จะมารีวิวเส้นทาง ไปซอย สุเหร่าลากค้อนครับ โดย ไม่ผ่านไปทางถนน ที่ว่าจะไปทางวัดสามงามนะ วันนี้เรา จะ ใช้เส้นทาง ถนนโครงการ หมู่เจ็ดหมู่แปดลำโพนะครับ นี่เราก็หยุดตรงนี้หน่อยเพราะว่า ถนนปิดและรถชอบไปกลับรถ เข้าไปเสียเวลาข้างในเดี๋ยวเรา ก็จะช่วยเหลือสังคมนิดนึง เราจะเอา แบรีเออร์ที่เป็นน้ำที่ที่เขาตวงน้ำ เอามากันซะหน่อย ให้เป็นที่สังเกตว่า ถนนน่ะ กำลังก่อสร้างเพราะมันมีป้ายอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ ไม่มีอะไรกันคนก็ไม่ค่อยได้อ่าน นี่เราก็เรา เอาไปไว้ที่เดิมเขาเคยวางไว้แล้วทีนี้ฝนมันตกแล้วลมแรงมันก็พัด กระเด็นกระดอนไปครับ นี่เราก็ตรง ไป เสร็จแล้วเราก็เลี้ยวขวา กลับเข้า ถนน ซอยเจริญสุขวิทยา ข้ามของลากอน แล้วก็เลี้ยวขวา เข้าซอยบาแล ซอยบาแลนี่ก็จะ มีลูกระนาด หน่อยนะ เนี่ย เพราะว่า ป้องกัน รถวิ่งเร็ว เพราะว่าบ้านติดติดกันมาก ป้ายเตือนข้างหน้ามีสามแยก ให้เราเลี้ยวขวาอีกเนี่ย เราก็ เข้ามาในซอย ถนนก็จะคด ไปคดมา หนึ่งโค้งสองโค้ง สามโค้ง สี่โค้งครับต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็ มาถนนเลียบคลองลากอน ของฝั่งละหารนะ ซึ่งอยู่ ฝั่งตรงข้ามกับ ซอยบ้านเรานะ ถนนก็จะเป็น เส้นตรงเหมือนกันนะ ตรงนี้รู้สึกจะมีการก่อสร้างน่าจะวางท่อประปา แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะ วันนี้ก็ซอยสุเหร่าลากค้อน ขวามือก็จะเป็น คลัง โลตัสนะครับ ถนนค่อนข้างแคบนะ ต้องหลบกัน ถ้ามีรถใหญ่เข้ามา ในขวามือก็เป็นคลังท็อป ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต ทางระบายน้ำไม่มีฝนตกน้ำจะขังแต่ช่วงเนี้ย ก็ออกสู่ถนน สามสี่ศูนย์ กำลังก่อสร้าง เราก็เลี้ยว เข้าไป ทางเบี่ยง เลยอาจยังไม่เปิดให้วิ่งแต่ว่า ทางเป็นทางเข้าของ โรงบรรจุก๊าซปตท.
ตอนนี้เรารอชั่งน้ำหนัก รถว่าหนักเท่าไหร่พร้อมถังที่เราเตรียมมา ก็รอสัญญาณ ว่าผ่านได้หรือยัง ถ้าได้ยินกริ่งสัญญาณก็เข้าไปได้ เราก็ถอยเข้า ช่อง เพื่อรอรับการอัด ใช้เวลาสักพักหนึ่งเราอัดเสร็จเรียบร้อย เราก็ออกมา ชั่งน้ำหนัก ขาออกนะ อันนี้แก๊สก็บรรจุ เรียบร้อยแล้ว พร้อมน้ำหนัก เข้าไปเป็นถังเปล่า กลับมาก็คือ ถังมี น้ำแก๊สแล้ว ก็เลี้ยวขวาออกไป ถนน สามสี่ศูนย์ ถนนเดิมก็ยังกำลังก่อสร้าง วันนี้ดีนะรถ ไม่ค่อยติดมากเท่าไหร่ ปกติจะติดเยอะวันนี้ เราต้องระวังรถยูเทิร์น ใต้สะพาน แล้วก็มี สัญญาณไฟด้วยนะให้คนข้ามทางม้าลาย เพราะช่วงนี้สะพานลอยเดิมมันรื้อไปแล้ว มีไฟเขียวแล้วก็ไปได้ ผ่านซอยอำเภอ สองซอยนะเข้าได้สองซอย ผ่านซอยโรงเรียนเจริญรัตน์อุปถัมภ์ แล้วก็ถึงจุดหมายเรานะ ฟาร์มไข่ เค ซี เอฟ หรือว่าเกษมชัยฟาร์มนะ